ตรีธเนศสุนทรสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าได้ทำการสอบปากคำนายวันชัยแสงขาวผู้ต้องหาตลอดทั้งวันนายวันชัยนั้นมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดสาเหตุที่ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากญาติของผู้ตายและประชาชนมาสังเกตการจำนวนมากค่ะ
ว่าได้ทำการสอบปากคำในวันชัยแสงขาว
จากการสอบปากคำพยานที่เป็นเพื่อนผู้ต้องหาที่เดินทางมาในโบกี้รถไฟเดียวกันทั้งหมด10ปากก็เตรียมที่จะต้องเรียกสอบขยายเพิ่มเติมเพราะว่าคดีนี้มีความละเอียดอ่อนต้องดำเนินการอย่างรอบคอบ ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมามารดาและพี่สาวของน้องแก้มนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีอัญเชิญวิญญาณของน้องแก้มในบริเวณริมทางรถไฟระหว่างสถานีวังพงมุ่งหน้าสถานีเขาเต่าพื้นที่หมู่ 4 ตำบลวังพงอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจค่ะท่ามกลางประชาชนที่มามุงดูเหตุการณ์จำนวนมากแล้วก็ต่างส่งเสียงสาปแช่งคนร้ายที่ก่อเหตุ
นะกลับไปเถอะนะกลับบ้านกับแม่และพี่กันนะลูกนะเราไม่อยู่บ้านเรา ที่นี่ไหน ลูกกลับบ้านนะ
ขอทูบหน่อย
อยู่บ้านหลังนี้ทั้งสองคน
และขณะที่ญาติกำลัง
และในขณะที่ญาติกำลังทำพิธีอัญเชิญวิญญาณน้องแก้มอยู่นะคะก็มีขบวนรถไฟจากสถานีเขาเต่ามุ่งหน้าสถานีวังพงเคลื่อนผ่านมาและขณะที่รถไฟผ่านจุดเกิดเหตุก็ชะลอความเร็วลงทำให้ผู้โดยสารที่อยู่บนขบวนรถให้ความสนใจมองลอดผ่านทางหน้าต่างเพื่อดูเหตุการณ์นี้จำนวนมากค่ะ